ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่เนี่ยก็จะมีการจัดงานในหลายพื้นที่ใช่ไหมครับก็จะมีการนำเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยไปเปิดให้บริการซึ่งทางจังหวัดนครราชสีมาเองเนี่ยก็มีการคุมเข้มเรื่องของเครื่องเล่นตรงส่วนนี้ครับ
ค่ะ
ผู้ว่าโคราชนะครับสั่งคุมเข้มเครื่องเล่นในงานเทศกาลปีใหม่ทุกแห่งกำชับทุกพื้นที่ต้องขออนุญาตและมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยของเครื่องเล่นต่างๆตามงานเทศกาลช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะจัดขึ้นในพื้นที่ โดยเฉพาะเครื่องเล่นในงานโคราช Flora Fest and Countdown 2025 ดอกไม้บานที่ลานย่าโมที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม 2568 ณ บริเวณลานย่าโมและสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาหลังจากก่อนหน้านี้นะครับได้เกิดเหตุเครื่องเล่นแบบหนวดปลาหมึกยักษ์ภายในงานเทศกาลฤดูหนาวอำเภอปากช่องเหวี่ยงเด็กหญิงอายุ 12 ปีตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลค่ะหลายพื้นที่จะมีการจัดงานต่างๆแล้วก็มีเครื่องเล่นหลากหลายชนิดซึ่งผู้ประกอบการทุกรายนะคะจะต้องมีการขออนุญาตก่อนที่จะทำการติดตั้งเครื่องเล่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปตรวจสอบความปลอดภัยส่วนผู้ที่ควบคุมเครื่องเล่นนะคะก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญในการควบคุมและก็ดูแลเครื่องเล่นค่ะเพื่อความปลอดภัยของคนที่ขึ้นไปเล่นซึ่งได้กำชับให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นผู้อนุญาตในการจัดงานนั้นจะต้องมีการควบคุมดูแลด้านความปลอดภัยเครื่องเล่นทุกชนิดอย่างเข้มงวดและต้องมีการจัดเวรนะคะจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลตรวจสอบเครื่องเล่นที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเป็นระยะอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเสร็จงานค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายแล้วก็สร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยค่ะ